ชมพู่ซื้อเครื่องซักผ้าราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วขายต่อให้เพื่อนได้กำไร ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นชมพู่นำเงินที่ได้จากการขายเครื่องซักผ้าไปซื้อตู้เย็นราคา หนึ่งหมื่น บาท ชมพู่จะเหลือเงินกี่บาท โจทย์ข้อนี้ถามว่าชมพู่จะเหลือเงินกี่บาท นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาเงินของชมพู่ ทั้งหมดตั้งแต่ซื้อเครื่องซักผ้ามาแล้วเอาไปขายต่อแล้วก็เอาไปซื้อตู้เย็นอะไรทุกอย่าง โจทย์บอกอะไรบ้างคะข้อนี้ โจทย์บอกว่าเครื่องซักผ้าที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นำไปขายต่อให้เพื่อนได้กำไรอีกนะ เออ ได้กำไร ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปขายนะ นั่นแปลว่าได้กำไร ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขายกี่เปอร์เซ็นต์คะ ขาย หนึ่งร้อยห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเต็มเปอร์เซ็นต์มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้กำไร ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกกำไรเพิ่มเข้าไปนะ ขายให้เพื่อนเสร็จแล้วก็ นำเงินไปทำไงต่อคะ ไปซื้อตู้เย็นอีกนะคะ ตู้เย็นก็ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มาหาที่เหลือเงินใช่ไหม เพราะฉะนั้นลำดับแรกเลยเนี่ย เราจะต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า ไอ้ที่เอาเครื่องซักผ้าไปขายให้เพื่อนเนี่ย ขายกี่บาท ถูกไหม พอเรารู้ว่าขายเครื่องซักผ้าได้ราคากี่บาทเนี่ย เราก็ลบราคาตู้เย็นออก ถูกไหมคะ ลบราคาตู้เย็นออกนะคะ เราจะได้รู้ว่าซื้อตู้เย็นไปแล้วเนี่ย จะเหลือเงินกี่บาทใช่ไหมคะ ขายเครื่องซักผ้าได้เงินเท่าไหร่คะ ขายเครื่องซักผ้านะคะ ใครจะเอาเปอร์เซ็นต์กำไรมาคิดแล้วบวกกับราคาเครื่องซักผ้าก็ได้นะ แต่ดี้จะเอาเปอร์เซ็นต์ขายมาคิดเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ขายก็คือ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ เราก็รู้แล้วว่าเราจะขายเครื่องซักผ้าเนี่ยได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท เห็นไหมว่าราคาเครื่องซักผ้าน่ะแพงกว่าที่ซื้อมาอีก เพราะว่าเราบอกว่าเราได้กำไรใช่ปะ อ่ะทีนี้ลบราคาตู้เย็นเลย ตู้เย็นเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท ลบออก หนึ่งหมื่น นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สองพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อสี่ค่ะ ทีนี้จะมีบางคนที่คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยว ชมพู่ซื้อเครื่องซักผ้ามา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทใช่ไหม แล้วก็ยังไงเราก็จะไปซื้อตู้เย็นอยู่แล้วอะ เราเอา หนึ่งหมื่น เนี่ยมาลบออกจาก หนึ่งหมื่นสองพัน ได้ไหม แล้วค่อยมาคิดกำไรได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนมาจับลบกันได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเขาบอกว่ากำไร ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือกำไรของเครื่องซักผ้า นั่นหมายความว่าคุณจะต้องคิดกำไร ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กับราคาเครื่องซักผ้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่คิดกับราคาอื่นนะ เสร็จแล้วเนี่ย ค่อยมาลบราคาตู้เย็นออก จะได้รู้ว่าเราจะเหลือตังค์เท่าไหร่